ใครหาT100อยู่บอกเลยคันนี้โคตรจะคุ้มนะครับ ท่อ British ทำสี two-tone ดำขาวมา โครเมียมตัดกับสีดำโคตรจะหล่อคันนี้วิ่ง 26,000 กิโลปี 2017 นะครับ มา ฟังเสียงกันหน่อย ท่อ British Custom นะครับ ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ 26,300 กิโลนะครับ มีอะไรกันบ้าง สีดำ two-tone นะครับ ดำขาว คาดกับสีสติกเกอร์ คาดกับสีทองโคตรหล่อเลยนะครับ มีเพจติดตรงถังน้ำมัน โลโก้ Triumph ของแต่งนะครับ ด้านข้างก็ของแต่ง สปอตไลท์ต่อแยกนะครับ 2 ดวงเต็มเต็มโคตรจะหล่อ crash bar มีมาให้นะครับ เงาเงาการ์ดหม้อน้ำมีมาให้ ล้อนะครับ เป็นซี่ลวดเงาตาแตกเลย เพจด้านหน้าก็ของแต่งนะครับปลอกแฮนด์ซ้ายขวาของแต่ง ฝากระปุกน้ำมันของแต่ง กระจกเงาเงากันไปนะครับ ไฟหน้าของแต่งนะครับ โคตรจะหล่อลูคัส นี่ของดีของเด็ด เครื่องเงาวิ้งเลยนะครับ ไม่ลอกไม่พองไล่ๆกันไป ท่อ British Custom นะครับ เบาะหนังแต่ง กันจับหลังของแต่งโครเมียมหล่อๆกันไปนะครับ สวยงามขาตั้งโค้งขาตั้งคู่มีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยมาฟังกัน ทั้งหมดที่เห็นได้ไปทุกชิ้นนะครับ เพียงแค่ 279,000 บาทเท่านั้น เร้าใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ใครถูกใจแนะนำให้โทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ